ตอนนี้ทุกคนลุกจากเก้าอี้กันมาหมดแล้วเนาะ เพื่อที่จะมาตรงด้านหน้าเวที
เอาเลย พิธามาแล้วขอเสียง ขอเสียงความฮักของคนพิบูลมังสาหารให้กับพิธาแน่ เอาพี่น้องเข้าแถวนะครับ เข้าแถว ผู้ใดถ่ายแล้ว ผู้ใดคล้องพวงมาลัยแล้ว ผู้ใดผูกปากมาแล้ว ถอยออกมาแล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพิธาสิขึ้นเวทีแล้วเห็นตัวเป็นๆ นะครับ ผู้ใดแล้วก็ออกมา เดี๋ยวปราศรัยแล้ว เฮาสิมีการถ่ายรูปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ บ่ต้องห่วงครับ บ่ต้องห่วง เดี๋ยวผู้ใดถ่ายบ่ทัน มื้อแลงนะครับ ที่เวทีอยู่รอยิ้มอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ฮักพิธากาเบอร์ 2 ครับพี่น้อง ฮักอดีตก้าวไกลกาเบอร์ 2 เพื่อยืนยันการเมืองใหม่ การเมืองที่เห็นหัวพี่น้องประชาชน ขอทางหน่อยครับ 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 เอาเดี๋ยวพี่น้องที่คล้องพวงมาลัยแล้วนะครับ ที่ผูกปากมาแล้ว ขอพิธาขึ้นเวทีนะครับ
สบายดีบ่ ดีใจหลายๆ ได้มาเยี่ยม เบอร์ไหนจะหารปล่อยเขาหารไป เบอร์ 2 ไม่หาร เบอร์ 2 ขอทวีคูณ ขอคูณเยอะๆ เต็มที่ ให้เหมือนปีเลือกตั้งปี 66 ตอนที่ผมยังเป็นอดีตแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล จำได้ดีว่าเขตนี้ พิบูลมังสาหารไม่มีหารให้พรรคอื่นเลย มาที่พรรคผม 40,000 กว่าคะแนนเต็มๆ ทำให้ผมอีกสักครั้งหนึ่ง ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ ได้บ่ได้พี่น้อง เพื่อส่งนายกน้อยค นี้เป็นนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องอุบลราชธานีถ้าพี่น้องบอกว่าได้อยู่พอไปได้เลือกแน่นอนสู้ๆดังๆให้กำลังใจท่านหน่อยแล้ว พอมาพิบูล โดนตก ด้วยซาลาเปา มาถึงปุ๊บก็เอา ไปดูแข่งกระบือ ตักอ้อแล้วว่าทำไมพิบูลมังสาหาร อุดมสมบูรณ์ มังสาหารแปลว่าอาหารพอได้กินซาลาเปาไส้แน่นๆเข้าไปคน ปลื้มไปเลยคราวนี้ถ้าในอนาคตอีกไม่ใกล้ ขอกลับมาหาเสียงที่พิบูลอีกได้บ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับมาหาบ่อยๆเพราะที่นี่คือฐานที่มั่นของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งที่ผ่านมาตอนเป็นอนาคตใหม่พี่น้องชาวอุบลรู้จักกับพรรคอนาคตใหม่เพียงไม่นานให้ความไว้วางใจมา100,000 กว่าคะแนน พอมาเป็นพรรคก้าวไกลคะแนนเขตรวมกันไม่ได้สสเขตสักคนหนึ่งแต่ได้มาเป็น180,000ครับพี่น้องครับ จาก180,000อันนั้นคะแนนเขตพอมาเป็นบัญชีรายชื่อ320,000ครับพี่น้องครับ320,000อ้าวสู้ๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว ความหมายตรงนี้หมายความว่า พี่น้องชาวอุดรพี่น้องชาวอุบล ลองดูอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่า กลัวหลับ ก็เลยลองเล่นมุกดูปรากฏไม่หลับสุดยอดมากสู้ๆให้ตัวเองเลยทีเดียว1 ใน 3ของพี่น้องชาวอุบล เคยเลือกอดีตพรรคก้าวไกล ให้ความไว้วางใจมา ส่งสัญญาณมาว่าอยากจะเปลี่ยน ออกไปเข้าคูหาเมื่อปี 66 กาเพื่อเปลี่ยนกาเพื่อเปลี่ยนกาเพื่อเปลี่ยนมาแล้ว ผมจึงมาที่พิบูลอีกหนึ่งครั้ง เพื่อขอให้พี่น้องเคยทำในสิ่งที่เคยทำให้ผมมาแล้ว ให้กับนายกคนต่อไปของท่านนายกน้อยสิทธิพล วันที่ 22 ถ้าพี่น้องชาวพิบูลพร้อมเพรียงกันออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงคูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นวางแผนกันเนิ่นๆไปใช้เสียงกันแบบจัดหนักจัดเต็ม โอกาสที่เขาจะเป็นนายกอบจคนต่อไป เป็นไปได้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับอาตบมือดังๆหน่อยแล้ว การเลือกตั้งอบจเมื่อเปรียบเทียบกับเลือกตั้งปี 66 มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้อง เลือกตั้งอบจปกติ เขาจะเลือกกันพร้อมกันทุกจังหวัด 75 จังหวัด 76 จังหวัด งบประมาณของอบจทั้งประเทศรวมกันทุกจังหวัด 66,000 ล้านครับพี่น้อง เยอะแยะมากมาย มีความสำคัญไม่แพ้การเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศ อย่างที่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์กันอย่างถล่มทลาย แต่พอมาเป็นเลือกตั้งอบจ พ่อแม่พี่น้องอาจจะอยู่ต่างจังหวัด อาจจะอยู่ต่างประเทศ ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควรทำให้มาใช้สิทธิ์น้อยลง เหลือเพียง 62% ผมจึงต้องลงมาที่พิบูลแห่งนี้ด้วยตัวของกระผมเอง เพื่อมาขอความกรุณา มาขอความไว้วางใจให้พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์เยอะๆ เหมือนตอนปี 66 ถ้าเป็นอย่างนั้นประชาธิปไตยจะเบ่งบานที่พิบูลและพรรคประชาชนมีสิทธิ์เป็นตาอยู่ระหว่างตาอินกับตานา ก็บอกแล้วใครจะหารก็ปล่อยก็หารกันไป ผมไม่ไปหารกับเขาด้วย ขอขั้วใหม่ คนรุ่นใหม่คลื่นรุ่นใหม่เต็มเต็มจังๆ เอาแบบทวีคูณไม่ต้องหารกับใครเขาเลย มันจะได้เปลี่ยนสักทีหนึ่งครับพี่น้อง ปัญหาของพี่น้องจะได้รับการแก้ไข ระบบการท่องเที่ยวแห่งที่นี่ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำมูล ไม่ว่าจะเป็นแก่งกระพือ ไม่ว่าจะชวนคนมากินซาลาเปาอร่อยๆให้มันสมชื่อพิบูลสมบูรณ์มังสาหารอาหารกับเขาเสียสักครั้งหนึ่ง และในการเลือกตั้งสำคัญสำคัญแบบนี้ นอกจากจะเชื่อว่าพี่น้องจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะแล้ว ก็ยังเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้คึกคักเข้มข้น เพราะมีถึง 4 เบอร์ด้วยกัน และเชื่อว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาครั้งหนึ่ง คงไม่มีผู้สมัครคนไหน ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงมายาวนาน หรือแม้กระทั่งนายกน้อย หรือแม้กระทั่งผู้สมัครอิสระหมายเลข 4 เชื่อเหลือเกินว่าเขาจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกัน และเชื่อว่าพี่น้องชาวพิบูลมีศักดิ์ศรีซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ได้อย่างแน่นอน ถ้าพี่น้องชาวพิบูลเห็นด้วยว่าฉันจะซื่อสัตย์ฉันจะไม่ขายสิทธิ์ขายเสียง ขอช่วยให้ตัวเองดังให้ประชาชนทั่วไป ดู ช่วยกันให้แรงหน่อยแล้ว เพราะถ้ามันมีคนที่คิดจะทำแบบนั้นก็คิดว่าโง่สิ้นดี เพราะเขารู้บอกว่าประชาชนตื่นรู้แล้ว บอกจะมาให้ฉัน500บ้าง700บ้าง 1,000 บ้าง 2,000 บ้าง อันนี้พูดถึงจังหวัดอื่นทั่วไป เท่าที่เห็นตามในโซเชียลมีเดียไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เพราะอย่างที่บอกเรื่องจริงคนที่เขามีความรู้เขาไม่ทำกันแบบนั้น
ก็ต้องขออภัยเนาะเราก็ต้องชิดเวทีนิดนึงเพราะว่า
1,000 บาท เขาได้ตำแหน่งกี่ปีครับพี่น้อง
พี่น้องนั้นก็อาจจะ อยู่
ถ้าเขาได้รับเลือกตั้งไปเพราะเขาซื้อเสียง
อาจจะ
เขาอยู่ในตำแหน่ง4 ปี
ไม่โฟกัสเท่าไหร่
แปลว่าเอา 1,000 บาทที่เขาซื้อเราไป หารด้วย4เท่ากับปีละ250 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องครับ ปีหนึ่งมีกี่วันครับแม่ปีหนึ่งมีกี่วัน365 วัน250 บาทต่อปีหารเป็นจำนวนวัน70 สตางค์เองเนี่ยครับพี่ เราจะยอมขายอนาคตของน้องคนนี้อนาคตของน้องคนนี้อนาคตของน้องคนนั้นด้วยวันละ70 สตางค์จริงๆเหรอครับผมไม่เชื่อว่าคนอุบล จะทำแบบนั้นหรือจะยอมขายเสียงตัวเองเพราะคนอุบลมีศักดิ์ศรีมีความซื่อสัตย์อย่างแน่นอน70 สตางค์ต่อวันซื้ออนาคตพวกท่านไม่ได้แม่นบ่แม่น มองในมุมกลับกันถ้างบประมาณพวกนี้อบจ.ส่วนใหญ่ปีหนึ่ง ประมาณ1,000 กว่าล้าน ขึ้นอยู่กับขนาด 1,200 ล้าน 1,300 ล้าน 1,600 ล้าน 2,000 ล้านต่อ1 ปีครับแม่ เขาอยู่ในตำแหน่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วอยู่ในตำแหน่ง4 ปีถูกบ่ถูก 2,000 1,500 1,300 คูณด้วย4 ปีคิดเลขเร็วๆมันก็ 5,000 กว่าล้าน 5,000 กว่าล้าน 6,000 กว่าล้านผมถามคอมพิวเตอร์เมื่อกี้ตอนนั่งรถมาเขาบอกว่าจากอำเภอเมืองมาที่พิบูลมังสาหารประมาณ 45-50 กิโลแมตรบ่แม่น ไอ้เงิน 6,000 ล้านงบประมาณที่เขาจะเข้าตำแหน่งไปทำนั่นน่ะผมถามคอมพิวเตอร์ในนี้ไป บอกว่าถ้าเอาแบงค์ร้อยมาเย็บกันเป็นถนนกว้าง 6 เมตร มันจะปูถนนไปได้ยาวเท่าไหร่พี่น้องรู้ไหม ว่ายาวทั้งหมด108 กิโลเมตรผมมาจากอำเภอเมืองมาถึงพิบูลแล้วกลับอำเภอเมืองอีกทีหนึ่งไอ้งบ 6,000 ล้านที่เขาจะไปเสวยสุขนั่นน่ะมันปูถนนได้ขนาดนั้นยังไม่พอเลยครับพี่น้อง ลองคิดดูว่าไอ้เงินไม่กี่พันที่มันจะซื้อเรา มันเป็นแค่70 สตางค์ต่อวันแต่พวกเขาจะได้งบประมาณมหาศาลว่าไงครับ ว่าเขาได้งบประมาณมหาศาล 6,000 กว่าล้านเอาแบงค์ร้อยมาปูเป็นถนน6 เมตรจากอำเภอเมืองมาถึงพิบูลพิบูลกลับไปอำเภอเมืองยังพอได้ขนาดนั้น แล้วเงินแบงค์ร้อยพวกนั้นที่ผมพูดถึงมันคือหยาดเหงื่อแรงงานของท่านมันคือภาษีของท่านมันคือหยดน้ำตาของท่านที่ต้องต่อสู้แล้วเป็นภาษีในการพัฒนาบ้านเมือง ถ้าท่านคิดแบบนี้ว่า70 สตางค์ต่อวันมันซื้อพวกฉันไม่ได้ถ้าท่านเห็นด้วยว่างบประมาณหลายพันล้านมันมากมายมหาศาลขนาดปูถนนจากในเมืองมาถึงที่นี่ยังไม่พอ ถ้าท่านเห็นด้วย กับการไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเห็นด้วยกับประชาธิปไตยและจะไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆวันที่ 22 นี้ขอให้ทุกท่านช่วยกันบอกเล่า90ช่วยกันไปบอกเพื่อน บอกพ่อบอกแม่ บอกพี่บอกน้อง พี่น้องชาวอุบลที่ดูไลฟ์อยู่ทางช่องเนชั่นช่อง Fresh Talk ช่อง PPTV ช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง INN ถ้าท่านฟังอยู่กลับมาเลือกตั้งคราวนี้ไม่ได้เพราะ 22 ธันวาก็ต้องกลับมาเลือกนายกปีใหม่ก็ต้องกลับบ้าน 1 กุมภาก็ต้องมาเลือกสอบจ.อีกเลือก 3 ครั้งกลับบ้านบ่ไหวบ่เป็นอย่างถ้ากลับมาได้ครั้งเดียวกลับมาวันที่ 22 ธันวาคนนี้ถืองบประมาณพันกว่าล้านมีความสำคัญ แล้วถือโอกาสฉลองปีใหม่กันช่วงนั้นเลยถ้าท่านบอกกลับมาไม่ได้ซื้อตั๋วมาแล้วเฉพาะช่วงปีใหม่กลับมาวันที่ 22 ไม่ได้ช่วยกันส่งข้อความช่วยกันส่งไลน์ช่วยกันทำ TikTok มาบอกพ่อบอกแม่บอกปู่ย่าตายายที่นี่ ว่าช่วยเลือกแทนค่อยทีค่อยกลับมาเลือกบ่ได้ ให้เขาออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆในวันที่ 22 นี้ขอให้กาเบอร์ 2ให้ถล่มทลายคล้ายๆกับตอนที่กาพรรคก้าวไกลเมื่อปี 66 อย่างถล่มทลายที่อำเภอนี้ ผมมั่นใจเหลือเกินครับ ว่านายกคนต่อไปชื่อนายกน้อยอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
ปราศรัยจบแล้วนะครับ
ยืนอยู่นี่ใกล้ๆ ขอแต่สิทธิ์พิธา
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะขอบคุณคุณพิธาคุณไอลีครับ คุณพี่หกข้าวคุณเจโก คุณแบงค์จีครับ คุณชดาภาครับขอบคุณทุกท่านเลย คุณเสือดาวครับ คุณอารันครับ คุณกันแมนครับ ก็ โอ้มีดอกกุหลาบนะครับให้กับคุณพิธา เวทีนี้เราก็จะอยู่ นะครับ เยอะเลย โอเคเนาะวันนี้เราก็ได้ชมบรรยากาศกันว่าอากาศ ผู้ว่าขอลายเซ็นกันที่ด้านหน้าเวทีมากนักนะครับ เราเห็นว่าตอนนี้มวลชนอ้อมไปทางด้านหลังกันแล้วเนาะ เดี๋ยวจะส่งคุณพิธาพบกัน เราเห็นว่า พี่ออสแม่งสวยชิบหาย ตรงนี้ตรงจุดที่คุณพิธาจะต้องขึ้นรถนะครับ เราเห็นว่าพี่น้องประชาชนนั้นรอแล้วก็เข้าแถวกัน ก็เห็นว่าเป็นอีกหนึ่ง เหตุการณ์ที่มีความเรียบร้อยในการที่จะส่งคุณพิธานะครับตรงนี้ก็คือจุดที่ คุณพิธาจะต้องขึ้นรถนะครับ ก็มีน้องๆนักเรียนที่นำดอกกุหลาบ สีแดงนะครับ มามอบให้ แล้วก็มีบางท่านก็อาจจะอยากได้ลายเซ็นน้องๆก็เดี๋ยวนี้นะครับลายเซ็นก็เซ็นกันที่ iPad เลย นะครับให้เซ็นกันที่ iPad แล้วก็ ไม่ว่าอาจจะไม่มีสัญลักษณ์อื่นใดเนาะ
ขอทางด้วยขอทางด้วยครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอทางด้วยมา
โอเคเนาะเราก็เสียระยะนะครับให้พี่น้อง ได้ส่งคุณพิธาขึ้นรถกันบางท่านก็อาจจะอยากจะ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปใกล้ๆ โทษนะครับ ได้ถ่ายรูปหรือยัง ยังเลย นิดนึงเดี๋ยวจะขึ้นรถแล้ว โอเคเนาะเดี๋ยวเรา